ตรงนั้นมี biome Extreme Hill ด้วย หาแร่ง่าย แถวนี้มีแกะ มีวัว มี พอประทังชีวิตอยู่ได้ อยู่แถวนี้ดีไหมเนี่ย เอ๊ะ ตรงนั้นอะไร ดอกไม้ แกะ ลาวา เยอะชิบหาย ถามจริงเถอะไม่มี biome อื่น เฮ้ย หมู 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 เฮ้ย critical นี่ เอ๊ะ ติดไหมวะ critical โดด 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 โดดตี ติด critical วิ่งกระโดดตี นี่ ติด critical ไปซะ อยู่ไหน รับรับล่อๆในพงหญ้า ตายซะ นี่ อยู่ไหน เนื้อ อ่า เดี๋ยวตรงนั้นเป็น biome Extreme Hill หมดเลยหรือไง เฮ้ย แถวนี้อาหารเยอะว่ะ เฮ้ย มีบล็อกของมึง critical อยู่ไหนล่ะ อืม หมูหมู อือหือ ไปซะ นี่ไหน ตรงนั้นมีอะไร บ่อน้ำธรรมดางั้นเหรอ อือหือ ถ้า biome หิมะมันจะมี อะไรบ้างนะ ถ้า biome หิมะน่าจะมีจำพวก ช่างมันเถอะไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้มันเจอจะมืดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เออ โอเค ไอ้ไก่ ไก่ยังไงดี ไม่อยากฆ่า เพราะว่าเอาไข่มันมากินได้อยู่ เฮ้ย มีได้ยินเสียงหมา หมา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 ไม่มีกระดูก นี่ออกผจญภัยเดินไปมั่วแล้วนี่ ทั่วที่ทุกแดน เฮ้ย รู้สึกแถวนี้ไบโอมเยอะดีว่ะ โอเค เราจะไม่อยู่ เราจะไปอยู่แถว ตรงภูเขาหลังภูเขานู่นเลย โอเค เราเดินสำรวจเฉยโอเค อืม ตายซะ ตายซะ ตาย ตาย เราจะล่างเผ่าพันธุ์หมูครับ แล้วก็เนื้อมันมากิน ล่างเผ่าพันธุ์หมูแล้วก็เนื้อมันมากิน เอาหนังมันไปขายแล้วเอาเนื้อมันมากิน มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว ปรับเป็นระดับ hard ซะด้วย เอ๊ะ creeper เหรอ เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งร้อน เริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว เอาตรงนี้แหละ เออ แถวนี้แหละ เออ น่าจะรอดไป นอนละ เออ เป็นไง นี่คือคืนที่หนึ่งครับ อืม เออ ตั้งจุดพักลบตรงนี้ แป๊บ แปด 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 สี่ แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นยังเหลือสี่ชิ้นเหมือนเดิม เออ สว่างโล่งโจ้ง โอเค จะไปบุกถ้ำ แล้วเจาะลงไปตรงไหนดี อืม รู้สึกไม้ก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่อันนี้ โอเค โชเวล เอาโฮมาสิ อืม อยู่แถวนี้แหละ อืม ทุบหาซีด นี่ปกติที่ใน Minecraft เขาทำกัน ก็อาจจะมีเสียงผมพูดเร็วไปหน่อยก็อย่าแปลกใจ เออ หา seed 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 เดี๋ยวน่าจะได้ทำกรง spawn อยู่หรอกไหน sugar cane เอานี่ออกดิ ไม่มี โอเคแล้วก็จะมาเริ่มขุดถ้ำมาแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าเราไม่มีงบหินเลย มันจะขุดทำเป็นรูเท่ๆสวยๆไว้ คิดว่าเท่นะ เออ อะไรประมาณนั้น อืม ได้ยินเสียงซอมบี้ ดินตรงนั้นก็อย่าพึ่งแล้วกัน อาจจะได้มีการแจกแมปไปก็ได้ เพราะว่าอาจจะเหมือน คราวที่แล้วและคราวก่อนๆและก่อนหน้านั้นและก่อนหน้านั้นอีก โอ้ เป็นอะไรที่เจ็บปวด ไม่ค่อยมีไม้เลย ใช้อะไรดี ไม้สนเหรอไม่สวย อยากได้ไม้โอเออ ไม้โอมันสวย ยังไม่มืด จะหาไม้โอได้จากไหนเนี่ย ตรงนั้นมีไม้เบิร์ดไกลๆนู่นมีไม้เบิร์ดอ้าวซอมบี้ ต้องไปคิว ทำ achievement ด้วย เห็นเซซอมบี้ตัวนี้เนี่ย นี่มานี่มาเห็นไหม เห็นตัวไหมเห็นตัวไหมไม่มองด้านล่าง เรียบร้อยเป็นไงล่ะลาช็อตด้วยเนี่ย สวย อืมอะไรกัน นอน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 ปักข้อสักแท่งหน่อยเออปักปึ๊บ นอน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  นอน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  ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วยัง นอน นอนนอนเออนอนได้แล้ว โอเคผมก็ขอจบ part เพียงแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวเพราะรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้ว อืมโอเคก็ตรงนั้นจะเป็นเตรียมที่ขุดถ้ำไปก่อนโอเคก็ไปเอ็กตีมฮิลเนาะแร่ดีต้องมีแน่ แล้วต่อไป part ต่อไปจะไปหาไม้โอ๊กมาทำอะไรจัดการเรื่องพวกนี้นี่สุดคลิปลงน้ำไป อาจจะเคลียร์ นี่ต่อก็ได้ ก็ตรงนี้ก็อาจจะเคลียร์ไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยดินมันไม่สวยเนี่ย ก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โอเคก็กะว่าจะขุดดินถึงนี่มั้ง ถึงประมาณตรงนี้เออ น่าถึงแถวนี้เออ แล้วตรงเนี้ยจะไปให้หมดเลยจะเคลียร์ให้หมดเลยตรงนี้กราเวลก็จะไม่เก็บไว้ด้วยไม่สวย อะไรประมาณนั้น แล้วก็อาจจะได้มีการขุดแร่เกิดขึ้นด้วย โอเค จบ part เลยแล้วกัน นะจบนะเหนื่อย กำลังเหนื่อย